ทุกครั้งที่ได้เห็น ความหวานของพวกเราในมือของคุณ พวกเราจะรู้สึก มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ความสุขที่ได้ส่งต่อความหวานไปให้ทุกคน
ตั้งแต่มีเจ้าตัวเล็กเนี่ยชีวิตดีขึ้นครบเครื่องเรื่องแปลงอ้อย จะทำอะไรก็สะดวกสบายประหยัดเวลาไปได้เยอะเครื่องแรงซิ่งได้เลยครับ
แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ยี่สิบเจ็ด แรงม้าที่มาพร้อมกับ Drive Control รองรับการทำงานได้ในทุกสภาพพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินร่วนดินทรายดินอะไรก็ได้แล้วหางจะปรับอัตโนมัติของมันเองเลยครับ
ด้วย Drive Control ระบบควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงอัตโนมัติ ช่วยรักษาระดับอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับความต้องการ จึงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เพิ่มแรงฉุดลาก คล่องตัวไม่สะดุด
ใช้ได้ครบครันเลยครับกำจัดหญ้าในไร่อ้อยในร่องอ้อยมีคันนี้คันเดียวเอาอยู่สบายครับแทนงานคนได้สิบกว่าคนขึ้นไปเลยครับ ชีวิตมีความสุขขึ้นเยอะทำงานเสร็จเร็วมีเวลาที่ได้พักผ่อนกับครอบครัวมีความสุขที่สุดในโลก
ตั้งแต่มีเจ้าตัวนี้นะครับปัญหาแรงงานคนนี้หมดไปเลยครับ เดิมที่ผมยังไม่มีนะครับอ้อยแปลงนี้ผมใช้คนงานถากหญ้าสิบคนสิบวันจึงจะเสร็จครับเจ้าตัวนี้เข้าไปทำงานแค่สองสามวันก็เสร็จแล้วครับ แล้วผมก็เอาเงินที่จ้างคนงานนะเอามาผ่อนรถคันนี้สบายๆแล้วยังมีเงินเหลือเก็บอีก มันทำได้ปีละแสนกว่าบาทหักกันมาหักจ่ายปีละแสนสามปีก็สามแสนเราให้ดอกด้วยให้สามปีครึ่งเลยเอาสามปีหกเดือนรุดเลยครับรถคันนี้ได้รถฟรีคันนึงคุ้มจริงๆครับลดต้นทุนทุนเงินและทุนเวลาไปเยอะมันทำงานเร็วประหยัด
ด้วยความประหยัดจากเทคโนโลยี Eco พี ที โอ ใหม่ล่าสุดจากคูโบต้าที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ด้วยรอบ พี ที โอ ที่เหมาะสมในการทำงาน สอง ระดับที่ ห้าร้อยสี่สิบ และ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เหมาะกับการทำงานที่ต้องการความละเอียดสูงและเน้นเป็นพิเศษ
โอ้ความพิเศษของไอ้เจ้าเนี่ยนะครับพวกอะไรมันเบาเลี้ยวง่ายคล่องตัวพื้นที่แคบๆมันสะดวกมันทำงานได้ไวเพราะมันมีพวงมาลัย power แล้วคนขับก็ไม่ปวดแขนขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อย ตั้งแต่มีไอ้เจ้าเนี่ยนะครับโควต้าไม่เคยขาดครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีครับจากที่ครั้งแรกมันสองหมื่นหกพันตันมาสามหมื่นกว่ามาสี่หมื่นสี่มาสี่หมื่นเก้าปีนี้ห้าหมื่นห้าพันตันครับพูดเลยยังว่าคุยคนอื่นคาดยังมากับผมเลยเจ้านี่มันเก่งห้าตัวยับยักษ์จริงๆไม่รู้จะอะไรไปเปรียบกับมันครับถ้าคนทำไร่อ้อยไม่มี B-Series ก็เหมือนคนมีปลากระป๋องแต่ไม่มีที่เปิดยากกว่าจะได้กิน
เคยได้ยินไหมราคามาพร้อมกับคุณภาพอ้อยก็เหมือนกัน ต้องปลูกดูแลบำรุงรักษาให้ถูกวิธี จริงๆเนี่ยตอนแนะนำให้ปลูกแบบ B Series เข้าได้เพราะว่าอ้อยเนี่ยมันจะไม่แย่งอาหารกันกินเราจะได้อ้อยลำใหญ่แต่ถ้าเราปลูกแบบทีๆอ้อยมันจะเบียดเสียด แล้วก็แย่งอาหารกันเวลาจะไปให้อาหารให้ปุ๋ยนี่ก็ลำบากอ้อยมันจะไปโตได้ไงพอเราเว้นระยะให้เหมาะเนี่ยนะครับเราก็ดูทำงานง่ายดูแลง่ายแถมตอนจะตัดอ้อยเนี่ยนะ ใช้รถขนาดไหนก็ได้เขาได้หมดต้องเลือกให้มันเหมาะ รถที่จะมาดูแลอ้อยเนี่ยก็เหมือนกันก็ต้องให้มันเหมาะเหมาะกับอ้อยถ้าเราใช้ตัวนี้แล้วเราก็นะหายห่วง มันคล่องตัวทำอ้อยได้ตามแผนถ้ายังทำแบบเดิมอยู่เนี่ยนะโอ้ยนานกว่าจะเสร็จนี่นี่นี่ เขาเอามาอีกสองรุ่นเหียเพิ่งซื้อมา
แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ยี่สิบเจ็ด แรงม้า และแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ยี่สิบสี่ แรงม้า
ครบเครื่องเลยนะ อึดทนแกร่งใช้แล้วหล่อเลย พอเครื่องมันแรงงานมันก็ดีงานดีอ้อยมันก็งามอ้อยงามผลผลิตเยอะเนี่ยโรงงานก็ หีบอ้อยได้ต่อเนื่องพอได้น้ำตาลเยอะก็ไปขายได้เงินมาเยอะชาวไร่ก็ได้เยอะอ๋อมีพวกโควต้าพวกชาวไร่ละแวกนี้นะ เห็นเฮียใช้ดีก็ใช้ตามเฮียนั่นแหละ งั้นไม่ได้ขนาดนี้หรอก สุดยอดพวกทำอ้อยต้องใช้นะถ้าอยากได้อ้อยดีน้ำตาลเยอะ ถ้าไม่ใช่พวกกันนะไม่บอกนะ
คุณรู้ไหม ความภูมิใจของพวกเราคืออะไร มันไม่ใช่แค่อ้อยงาม หรือว่าราคาดี จริงๆแล้วความสุขของพวกเรา ก็เพียงแค่ได้ส่งต่อรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ ให้กับทุกคนที่อยู่รอบข้าง ที่รายล้อมอยู่รอบตัว ที่เป็นเหมือนครอบครัว เป็นเหมือนญาติพี่น้อง เหมือนพวกเหมือนพ้อง รวมไปถึงผู้คนที่ได้ลองชิมน้ำตาล ถ้าในชีวิตเรา ขาดความสุข รอยยิ้มเสียงหัวเราะไม่ได้ เกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างพวกเรา ก็ขาดเจ้า B-Series ไม่ได้ ใหม่ แทรกเตอร์ Kubota B-Series ดูแลได้ครบทุกงานไร่อ้อย